มื้อนี้ได้กล้าไม้สักมาจาก ป่าไม้นาด้วง ต้นกล้าครับมาได้20กว่าเบี้ยนี่แหละเอามาลง แถว
อุ๊ยบ่เห็น
ป่ายาง ฝั่งนนมีหลากเสียบแล้ว <laughs> แล้วฝั่งนี้เลยต้นนี้แล้วก็อีกรูปหนึ่งสองต้นสุดท้ายอยู่เนาะ ปลูกไว้ให้ละไม่รู้ว่าอันไหนจะได้ตัดก่อนกันระหว่างต้นสักกับต้นยาง อันดูแลดีอาจจะอยู่เป็นต้นใดนะพี่น้องเนาะนี่ครับ เพราะว่า โหโคกเด็กขันบ่มาตัดหญ้าออกให้มันนี่ สงสัยจะไม่รอดสงสัยจะตุยอ่ะ เฮ้ยบังเหยียบ เมื่อเลยกดเอารถเอา รอดนะรอดนะตัวโตไว้นะ
โอ้ทุลักทุเล
เอาดีๆแต่กล้อง ยังหัวสักลงมาด้วยมันยังสั้นอยู่ เอาไปสุดท้ายแล้วครับ
ตัวใหญ่ดีแท้อันนี้
ตอใหญ่แต่ว่าตาเล็กนิดเดียว
แต่มันกำลังปรุงแล้ว ว่าสิเอาไป อนุบาลไว้ก่อนอยู่เด้ อนุบาล
เลี้ยงไว้ก่อนบ่ ไม่รู้มันปลูกยากติดยากหรือเปล่าเนาะก็บ่เคยปลูกคือกันพี่น้องครับ ก็ว่า ปลูกไว้เผื่ออนาคตได้ใช้ไม้เนาะ วันนี้อาจจะได้ตัดพ่อกับต้นยางขายอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
วาดเนี่ย